สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ สมัยที่เมืองไทยเกิดข้อพิพาทต้องรบกับข้าศึกในสงครามอินโดจีน ช่วงประมาณพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประชาชนชาวไทยต่างต้องการขวัญและกำลังใจกันมาก โดยเฉพาะเหล่าทหารหาญที่ต้องไปร่วมในศึกสงคราม จึงเกิดการเสาะแสวงหาวัตถุมงคลเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อผลทางแคล้วคลาดปลอดภัย รวมถึงคงกระพันชาตรีจากอาวุธปืนของข้าศึก ในสมัยนั้นพระเกจิอาจารย์จำนวนมากได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นเพื่อคุ้มครองเหล่าบรรดาลูกศิษย์ โดยมีพระอาจารย์อยู่สี่รูปที่ได้รับนิมนต์ร่วมปลุกเสกพระเครื่อง รวมถึงเครื่องรางของขลังต่างๆในพิธีใหญ่ๆที่จัดขึ้น อาทิเช่นผ้าประเจียด เสื้อยัน สำหรับแจกทหารที่ออกรบ และด้วยความศักดิ์สิทธิ์จากพุทธาคมของพระอาจารย์ทั้งสี่ท่านนี้ ทำให้ทหารไทยที่ไปรบต่างได้รับความปลอดภัย แคล้วคลาด จนถึงขั้นคงกระพันชาตรี ขนาดถูกยิงล้มลงไปยังลุกขึ้นมาสู้กับข้าศึกต่อไปได้ จนถูกขนานนามว่าเป็นทหารผี พระอาจารย์ทั้งสี่ท่านที่ได้รับการกล่าวถึง และเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนชาวไทย ซึ่งประชาชนต่างกล่าวขวัญถึงพวกท่าน จนชื่อจาดจงคงอีเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว พระเกจิองค์ที่หนึ่งคือหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรี เป็นพระเกจิผู้มีวิชาอาคมขลังที่สุดรูปหนึ่งของเมืองปราจีนบุรี ท่านเกิดในปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อเติบโตจนถึงวัยหนุ่ม ได้ย้ายไปอยู่ที่ปราจีนบุรี จนอายุครบบวชในพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ท่านได้บรรพชาที่วัดบ้านสร้าง โดยมีพระครูปราจีนบุรี วัดหลวงปรีชากุล เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากนั้นท่านได้ย้ายมาประจำอยู่ที่วัดบางกระเบา ศึกษาพระธรรม รวมทั้งวิชาอาคมต่างๆจากพระอาจารย์หลายๆท่านที่มีชื่อเสียงในขณะนั้น ว่ากันว่าท่านได้เดินธุดงค์ไปศึกษาวิชาอาคมถึงประเทศเขมร จนเชี่ยวชาญในทางคาถาอาคมอย่างหลากหลาย โดยเฉพาะวิชาการถอนคุณไสยและวิชามหาอุดคงกระพันชาตรี ท่านได้ปลุกเสกวัตถุมงคลจนโด่งดังไปทั่ว มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือทั่วเมืองไทย รวมถึงข้าราชการนายทหารตำรวจผู้ใหญ่ในสมัยนั้นด้วย และที่สำคัญที่สุด ท่านได้เป็นที่พึ่งของชาวบ้านที่มักจะถูกคุณไสยจากอาจารย์ชาวเขมรที่ชอบลองของลองวิชา ชอบปล่อยของในสมัยก่อน ของเขมรที่ว่าแรงๆ ถูกหลวงพ่อสยบจนสิ้นฤทธิ์ทุกราย ด้วยคุณประโยชน์ที่หลวงพ่อจาดสร้างไว้ให้กับวัด และเป็นที่ศรัทธาของประชาชน ทำให้ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์มาโดยตลอด จนเมื่อถึงพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูสิทธิสารคุณ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลวงพ่อจาดท่านได้มรณภาพที่วัดบางกระเบา สิริรวมอายุได้ แปดสิบสี่ ปี พรรษา หกสิบสี่ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่ได้รับความนิยมกันมาก มีราคาสูงและก็หายาก ก็คือเหรียญรุ่นแรก พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นเหรียญกลม รูปหลวงพ่อครึ่งองค์ ด้านหลังเป็นรูปพระปิดตา นอกจากนี้ยังมีเหรียญรุ่นสอง พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มีหลากหลายพิมพ์ เหรียญรุ่นสาม เป็นรูปเหมือนลอยองค์ แล้วก็มีพระกริ่งออกที่วัดบางหอย ตะกรุด เสื้อยัน และผ้ายันเป็นต้น วัตถุมงคลของหลวงพ่อจาดได้รับความนิยมในทุกรุ่นที่ท่านปลุกเสก เพราะว่าชื่อเสียงที่เชื่อถือได้ทางมหาอุด คงกระพันชาตรี รวมถึงเมตตาค้าขายก็มีอย่างครบถ้วน ท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับนิมนต์นั่งปรก ปลุกเสกในพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ๆทุกครั้ง สอง คือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตา เป็นผู้มีแต่ให้สำหรับชาวอยุธยา และประชาชนทั่วไปค่ะ หลวงพ่อเป็นชาวตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เกิดเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ต่อมาบิดาได้นำไปฝากพระอาจารย์ที่วัดหน้าต่างในเพื่อให้ท่านเรียนหนังสือตั้งแต่เด็ก จนอายุครบ ยี่สิบ ปี ได้บรรพชาอุปสมบทที่วัดแห่งนี้ โดยมีหลวงพ่อสุน วัดบางปลาหมอ เป็นพระอุปัชฌาย์ ด้วยความที่สนใจใฝ่หาวิชาร่ำเรียนเพิ่มเติม ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อสุน วัดบางปลาหมอ หลวงพ่อปั้น วัดพิกุล โดยหลวงพ่อเป็นศิษย์รุ่นพี่ของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค และหลวงพ่อปานท่านนับถือหลวงพ่อจงมาก เรียกหลวงพ่อจงว่าหลวงพี่ทุกคำ พร้อมกับยกย่องหลวงพ่อจงให้ลูกศิษย์ฟังเสมอว่า หลวงพ่อจงนี่แหละพระทองคำทั้งองค์ ในสมัยที่หลวงพ่อปกครองวัด ท่านมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือมาก มีกิจนิมนต์แทบทุกวัน ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านมากราบไหว้ท่านที่วัดไม่ขาดสาย หลวงพ่อมีเมตตาสูง ท่านไม่เคยปฏิเสธในการให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำมนต์ ทำตะกรุด ปลุกเสกพระเครื่อง โดยหลวงพ่อเพียงแค่เป่าพ่วงเดียวก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นยิ่งนัก วัตถุมงคลของหลวงพ่อจงสูงค่าทั้งทางแคล้วคลาด เมตตามหานิยม ป้องกันเขี้ยวงาและภูตผีปีศาจ เป็นมหาอุดคงกระพันชาตรี โดยมีหลากหลายรูปแบบทั้งเหรียญยอดนิยมหลายรุ่น รูปหล่อ เสื้อยัน ผ้ายัน ตะกรุด แหวน ปลาตะเพียน หรือรักยมเป็นต้น ตลอดเวลาที่ท่านให้ความช่วยเหลือชาวบ้านและปกครองวัด ท่านไม่ยอมรับสมณศักดิ์ใดๆที่ทางการมอบให้ กิจนิมนต์ที่สำคัญที่ท่านมักจะได้รับเป็นประจำก็คือ การไปร่วมนั่งปรกปลุกเสกวัตถุมงคลในพิธีใหญ่ๆทุกครั้ง เรียกว่าทุกพิธีสำคัญจะขาดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกไม่ได้ หลวงพ่อจงท่านมรณภาพอย่างสงบที่วัดหน้าต่างนอกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด นับเป็นการสูญเสียสุดยอดพระเกจิอาจารย์ผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องที่น่ากราบไหว้อย่างสนิทใจท่านหนึ่งของเมืองไทย สาม หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองสมุทรสงครามท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด ที่อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อเติบโตอายุ สิบสอง ปี บิดามารดานำไปบวชเรียนเป็นสมณเณรที่วัดเหมืองใหม่ อำเภออัมพวา ต่อมาได้บรรพชาอุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ที่วัดเหมืองใหม่ โดยมีพระอาจารย์ด้วงเป็นพระอุปัชฌาย์เนื่องจากหลวงพ่อบวชเรียนมาตั้งแต่เป็นสามเณรจนถึงเป็นพระภิกษุทำให้ท่านมีความเชี่ยวชาญในทางภาษาบาลี รวมถึงสนใจในวิชาอาคมต่างๆ โดยท่านได้เดินทางไปศึกษาวิชากับหลวงพ่อเก่งๆดังๆในอดีตหลายท่าน อาทิเช่นหลวงพ่อรุ่น วัดช้างเผือก หลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัยเป็นต้น เมื่อถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ชาวบ้านในตำบลบางกะพ้อม มีความศรัทธาเลื่อมใสในตัวหลวงพ่อคง จึงร่วมใจกันขอให้ท่านรับเป็นเจ้าอาวาสของวัดบางกะพ้อม หลังจากที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ได้ทำนุบำรุงวัดที่กำลังเสื่อมโทรม โดยหลวงพ่อมีความเชี่ยวชาญในงานฝีมือทางช่าง รวมถึงการตกแต่งสิ่งก่อสร้างต่างๆ และยังสร้างพระพุทธรูปด้วยตัวท่านเองด้วย หลวงพ่อคงมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก โดยตลอดเวลาที่ท่านเป็นเจ้าอาวาส ท่านไม่ยอมรับสมณศักดิ์ใดๆที่ทางคณะสงฆ์มอบให้ ทางด้านวิชาอาคม หลวงพ่อได้ทำตะกรุด ลูกอมแจกจ่ายลูกศิษย์ในยุคแรกๆ ปรากฏว่าเป็นที่ล่ำลือในทางคงกระพันชาตรี กล่าวกันว่ามีดปาดตาลที่คมๆ ยังไม่สามารถทำอะไรผู้ที่บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงได้ นอกจากนี้ยังดีทางด้านเมตตาค้าขายอีกด้วย พระเครื่องที่โด่งดังที่สุดของหลวงพ่อคงก็คือ เหรียญรูปเหมือนที่ออกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นเหรียญหลักยอดนิยมที่จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญยอดนิยม เหรียญสวยๆเช่าบูชาเกินหลักล้านบาท นอกจากนี้ยังมีพระเครื่องเนื้อผงเหรียญหล่ออีกหลายพิมพ์ รวมทั้งเสื้อยันวิรุณจำบังที่หายากและมีราคาสูง องค์ที่สี่คือหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ชายแดนริมฝั่งทะเลจังหวัดชลบุรี เป็นที่ตั้งของหน่วยทหารกองทัพเรือ ชาวทหารเรือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ล้วนเคารพนับถือหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ สุดยอดพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ปลุกเสกวัตถุมงคลได้อย่างเข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะปลัดขิก ปลัดขิกของท่านโด่งดังเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย เพราะอานุภาพเป็นที่ประจักษ์อย่างเด่นชัดว่าดีทุกทาง ทั้งเมตตามหานิยม ค้าขาย เป็นเสน่ห์ยิ่งนัก โดยเฉพาะป้องกันเขี้ยวงา แคล้วคลาดคงกระพัน รวมถึงอาราธนาทำน้ำมนต์ก็ขลังตามแต่จะอธิษฐาน หลวงพ่ออีท่านเป็นชาวสัตหีบจังหวัดชลบุรี เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปด พออายุครบ ยี่สิบ กว่าปี ก็ได้บวชเรียนที่วัดอ่างศิลา โดยมีพระอาจารย์จันทร์วัดอ่างศิลาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบวชเรียนแล้วท่านก็ได้ศึกษากับพระอาจารย์ที่วัดแห่งนี้ จนมีวิชาอาคมระดับหนึ่ง จึงได้เดินทางไปขอเป็นลูกศิษย์กับหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย จังหวัดสมุทรปราการ ทำให้ได้รู้จักและสนิทสนมกับหลวงพ่อนก วัดสังกะสี และก็หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก ซึ่งได้ร่วมขบวนเดินธุดงค์ไปตามจังหวัดต่างๆ โดยมีหลวงพ่อปานเป็นผู้นำ หลังจากได้ศึกษาวิชาอาคมต่างๆอยู่นานพอสมควร ท่านก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านที่สัตหีบ แล้วก็ได้สร้างวัดขึ้น โดยได้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดสัตหีบ ท่านได้ปกครองวัดสร้างความเจริญรุ่งเรืองเป็นอันมาก จนถึงพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวรเวทมุนี เจ้าคณะอำเภอสัตหีบ จนเมื่ออายุท่านได้ แปดสิบสอง ปี หลวงพ่อได้มรณภาพอย่างสงบที่วัดสัตหีบในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สำหรับวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของท่าน นอกจากปลัดขิกอันโด่งดังแล้ว ยังมีเหรียญรุ่นแรก สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จัดเป็นเหรียญยอดนิยมที่มีราคาสูงเหรียญหนึ่งของเมืองไทย รวมทั้งผ้ายัน เสื้อยัน ก็เป็นที่นิยมแสวงหาของลูกศิษย์และนักสะสมพระเครื่องทั่วไปจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงสมัยสงครามอินโดจีนที่กล่าวมานั้น ยังมีพระคณาจารย์เก่งๆ อันเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน และมักจะได้รับนิมนต์ร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลในพิธีใหญ่ๆอีกหลายท่าน อาทิเช่นหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง หลวงพ่อโอภาสีวัดอาสมบางมด หลวงปู่จันทร์วัดนางหนูเป็นต้น นับว่าเป็นยุคสมัยที่มีการสร้างพระ และเครื่องรางของขลังมากที่สุด จนโด่งดังไปทั่วเมืองไทย ซึ่งความขลังความศักดิ์สิทธิ์ก็จะยังอยู่เป็นที่พึ่ง เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน จนถึงทุกวันนี้ และต่อไปอีกนานเท่านานค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ